สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ก็เรานะคะยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเช่นเคยค่ะ ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใดเราก็พร้อมที่จะให้การดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลจิตอาสา พร้อมรถยนต์ตรวจการ เข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย เนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง โดยลำเลียงสิ่งของและน้ำดื่มสะอาดแก่ชาวบ้าน ซึ่งจากการสำรวจความเสียหายนะคะ ก็พบว่าบ้านเรือนประชาชน ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายจำนวน 15 หลังคาเรือน แต่ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บ และได้เตรียมความพร้อมเข้าร่วมประชุมวางแผน ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ และเตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์เมื่อได้รับการร้องขอ โดยมีหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ และสำรวจความเสียหาย ณ พื้นที่บ้านหนองหาย ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมกับประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลายในการบังคับใช้ในการป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับทราบ ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ